ค่ะท่านผู้ชมนะคะวันนี้นะคะมณี channel นะคะก็เดินทางนะคะมาหา คุณแม่สุภาพรนะคะมาตามความฝันของคุณแม่นะคะ งวดที่ผ่านมานะคะคุณแม่ก็ไปจุดธูปแล้วก็ไปเล่าความฝันนะคะให้ฟังที่หลักกิโลนะคะท่านผู้ชมนะคะ ก็จุดธูปด้วยนะคะแล้วก็ เล่าความฝันให้ฟังด้วยว่า ฝันได้หกแปดศูนย์แล้วแม่ก็เขียนให้เราอีกนะคะว่าหกกับเก้าตัวเดียวกันก็เลยเขียนเก้าแปดศูนย์ หกแปดศูนย์เข้าเต็มๆเลยนะคะก็มาตามความฝันนะคะให้ท่านผู้ชมนะคะ อย่าลืมนะคะกดไลค์กดแชร์ให้กับแอดนีด้วยเด้อนะคะเดินทางมาก็ไกลนะคะที่ซีโคนะคะ
ค่ะวันนี้เรามาตามเรียกความ
ค่ะสวัสดีค่ะคุณแม่
ฝันกันนะครับ
ค่ะก็นอนก็ฝัน ฝันว่ามีคนสามคนเขาเดินกลับไปกลับมาจ้ะ ก็เลยว่าตีว่าสามก็สาม ห้า เดินเดินเหาะโตเหาะโมภาษาเขมรเนาะเหาะก็ห้าเหาะก็หกนะคุณจ้ะ
ครับ ครับ
จ้ะ
ก็เลยถ่ายเอ๊ะสามห้าหกบอพอพุ่งพอตื่นเช้ามาวันพระ วันพระก็ไปวัด ไปวัดกลับมาก็ไปไหว้ตาไหว้ยาย ไปจุดธูปก็ได้สามห้าหกจ้ะ
อืมได้ตัวเดียวกันเลย
ไปจุดที่ไหนคะที่หลักกิโลมา
จุดที่ศาลหลักกิโลตาเซจ้ะ
อ๋อ
เออก็ได้สามห้าหกเหมือนเลขฝันเลยอะ
ค่ะ
ตรงตรงกันเลยเนาะ
จ้ะ จ้าตรงกันเลย
ครับ
ล้วงปิงปองก็ได้ห้าหกอีก
โอ้ อ
นั่น
นั่นื
ม ตัวเดียวกันหมดเลย
โอ้ จ้ะ
ห้าหก
ก็ห้าหกหกห้าสามห้าหกนี่แหละจ้ะ
อืม อย่าอั้นเด้อเจ้ามือเด้อ
เป็นในงวดที่เท่าไหร่แล้วแม่เนี่ยงวดที่
งวดที่ยี่สิบสาม
ยี่สิบกว่ายี่สิบสาม
ยี่สิบสามแล้ว
จ้ะงวดที่ยี่สิบสามแล้วจ้ะ
โอ
ที่
้
ที่ที่ที่จะเข้ามาแล้วก็ไปหาตาหายายก็ได้
เข้ามาติดติดกันนะคะ
จ้ะ
ท่านให้ตลอด
นิดนิดหน่อยหน่อยทุกงวดก็เอา
จ้า
จ้ะนิดนิดหน่อยหน่อยก็เอา
ที่ฝันเดินไปเดินมาเดินที่ไหนเนี่ย
จ้ะ เดินตรงนี้แหละค่ะเดินตรงนี้น่ะ เดินไปเดินมา จ้ะคนสามคนจ้ะ
คนสามคนโอ้เป็นผู้หญิงผู้ชายเนี่ย
จ้ะ ผู้หญิงจ้ะผู้หญิงสามเลย คนแก่จ้ะคนแก่
ผู้หญิงสาม คนแก่
จ้ะ
เลขเก่าก็จะมา
นั่นแหละ
ด้วยมั้งเนี่ย
ก็ ใส่ไปบ้างก็ได้จ้ะ เผื่อมาซ้ำอย่างกับศูนย์หนึ่งอ่าหนึ่งศูนย์หกน่ะ
อืม
<laughs> ใช่เนาะแม่เนาะ
จ้ะ
แม่นนะงวดก่อนว่าจับปลาใช่ไหมเนี่ย
ก็นั่นนะจ้ะ
อ๋อ
ว่าเลขหกก็เป็นเลขเก้าได้
ครับเขียนอืม
เก้าจริงๆ
จับ
หกแปดศูนย์เก้าแปดศูนย์เนาะแม่เนาะเขียนให้ความฝันนะคะ
จ้าจ้า จ้า
อ่ะแล้วไม่ชอบตัวไงแม่เอามาดูเลยครับ เลขไม่เขียนไว้แล้วมั้ง
ก็แม่ก็เขียนตัวนี้แหละไว้นี่
โอ้เขียนไว้แล้ว
ไม่เอาเยอะตัวหรอกจ้ะ
โอ้เขียนนอนกอดทุกคืน
อืม
นอนกอดนอนโอ้ยนอนแล้วก็หลับฝันดีจังเลย
มั้งแม่เนี่ย นอนกอดโอ้ยจน สมุดจนยับยี่เลยเนี่ยนะเนี่ย
จ้ะ นั้น
สามห้าหก
โอ
จ้ะ
้
แล้วก็ห้าหกหกห้า
ห้าหก
จ้ะ
อื
ก็กลับไว้ด้วยอ่ะหกห้าก็อายุของตัวเองจ้ะ
ม
อ๋ออายุของ
อืม
อ๋อ
อายุแม่หกห้าจ้ะ
คุณแม่ อืม
อืมพศเกิดแล้วโอ้พศพศ
สองพันห้าร้อยค่ะ
อ๋อ
สองพันห้าร้อย
จ้ะ
สองห้าศูนย์ศูนย์พศเนาะ
จ้าจ้าจ้า
ครับ สองห้าศูนย์ศูนย์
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 อายุห้าสิบหกปี
จ้าจ้า
ห้าสิบหกปี
อืม
นะครับ โอ้โหเลข ปิงปองก็ใช่เลข จุดธูปก็ใช่
จ้าก็นั่นแหละถึงว่าทำไมมาตัวเดียว
แม่ไปจุด จุดจุดจุดวันไหนนะครับ
จุดวันเมื่อวันพระที่ตาเซจ้ะ
วันพระ
จ้ะ
วันพระที่ผ่านมาเนาะ
เพราะ จ้าวันพระที่ผ่านมานี้เพราะว่าวันพระหนูจะไปไหว้ตาไหว้ยายทุกวันพระ
อื
อืม
จ้ะ
ม
แต่วันพระ จะถึงนี้คือวันที่หนึ่งแต่หนูจะไปวันที่สามสิบไปไหว้ตาไหว้ยายอีกที
โอ้อีกรอบหนึ่ง
อ๋อ
จ้ะ
อืม
เพราะว่างวดหนึ่งจะมีสองวันพระ
ค่ะ
ครับ
มีสองวันพระเข้าไปสองวันพระ จ้ะ
อืม
แต่มาสองงวดแล้วที่วันวันหวยออกตรงกับวันพระ
อืม
จ้ะ
แล้วพอวันที่หนึ่งนี้ตรงกันกับวันพระไหมคะแม่
จ้ะจ้ะ
วันโกนเนาะวันศีล
จ้ะ ไปวันโกนวันที่สามสิบวันโกน
อืม
จ้ะ
อืม
วันที่หนึ่งก็เป็นวันพระ
วันที่หนึ่งวันพระจ้ะ ก็ไปวันโกนเพราะวันพระเป็นวันที่หนึ่ง
ค่ะ
ต้องอยู่ลุ้น
<laughs> อยู่รุ่นเลขเนาะ
จ้ะจ้ะจ้ะอยู่ลุ้นเลข
เห็นว่าแม่เรื่องเลขเรื่องหวยเนี่ย มีเซนส์ตั้งแต่อายุเท่าไหร่
ก็ ประมาณอายุสามสิบจ้ะ
เป็นไปยังไงถึง
จ้ะ ก็
ฝันก็แม่นอะไรเงี้ยนะมันเป็นยังไง
จ้ะ ก็ แม่ชอบนั่งสมาธิไงจ้ะ
อืม
นั่งสมาธิแล้วก็เหมือนเห็น
อืม
เหมือนเวลาไปจุดธูปกับตากับยายจุดธูปเสร็จก็นั่งสมาธิ จ้ะ
อืม พอนั่งสมาธิก็จะเห็น
จ้ะจ้ะ
อะไรหลายๆอย่าง
นั่นแหละจ้ะ
ถ้าคิดเรื่องหวยก็จะเห็นเลขหวย
จะจะมาเป็นบางเวลาจ้ะ
บางเวลา
จ้ะ
อ๋อ
ไม่ไม่ไม่มาตลอด
เคยเห็นแบบสามตัวแม่นๆไหมเคยแบบ
ก็ก็มีค่ะตอนที่ศูนย์หนึ่งสองตอนนั้นอะ มาพอนอนฝันพอวันพระก็ไปพอไปจุดธูปก็ได้ศูนย์หนึ่งสองเลขออกมาศูนย์หนึ่งสอง
โอ้สามตัวเลยนะ
จ้าที่ที่ตอนตายายอยู่ที่ลาดยาง
อ๋อหลักกิโลหลักกิโลเก่าใช่ไหมคะ
จ้าจ้าจ้านั่นแหละจ้า
อืม
โอ้ตายาย
จ้าตอนที่ตายายอยู่ที่ลาดยางอะ ตอนยังไม่ย้ายไปทางโน้น
ติดติดถนนใหญ่เนาะ
อ๋อ
จ้า เหมือนตอนนั้นฝันว่าตาตาเซอุ้มไก่มาให้ ถูกทั้งบนทั้งล่างเลยไก่ก็
อืม
โอ้
อ๋อช่วงนั้นเนาะ
เก้า หนึ่งก็หนึ่งจ้ะ
ช่วงหลักกิโลเก่าใช่ไหมแม่
จ้า
อ๋อได้ถ่ายเนาะวันนั้นเนาะ
ตอนที่อยู่หลักกิโลเก่า
ครับ
เออได้ถ่ายอยู่เนาะ
ตอนนั้น
ได้ถ่ายอยู่จำได้อยู่
จะนอนเนี่ยแกเดินอุ้มเดินมาตรงนี้แหละไอ้หนูอย่าตาเอาไก่มาให้แกบอก
อืม
จ้ะ
อืม
วันนี้ตีภาษาเขมรปัวกับแปดใดกับปรำก็ห้าแปดเลขล่าง
จ้ะ
จ้ะเลขบนก็เก้าหนึ่งเก้า
ไก่ตัวเดียว
อืม
ตอนนั้นนะจ๊ะ
จ้ะ
โอ้ย
บนล่างเลย
ได้ได้สัมภาษณ์แม่อยู่วันนั้น
จ้า
ช่วงนั้น
จ้า
เห็นว่าคุณพ่อเนี่ยคุณแม่เนี่ยถูกเลขบ่อยนะไปไหนก็เลยไปส่งตลอดใช่ไหม
จะไปไหนพ่อค่ะขับรถให้
เออ
ไปไหนไป
เป็นโชเฟอร์ให้
โชเฟอร์
ไหนก็ไปด้วยกัน
ไปด้วยกัน
เห็น
ถ้าขับเอง
อ่า
เป็นโชเฟอร์
แกกลัวขับเร็ว
เป็น
อ๋อ
แม่
โชเฟอร์
บอก
จะแม่ชอบขับรถเร็ว
แม่ขับรถเร็ว
เออ
แกไม่ให้ขับ
แล้วคุณพ่อล่ะคะ
จ้ะคุณพ่อขับให้
อืม
คุณพ่อก็วัน
ขับขับไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยบอกค่ะ
ขับไปเรื่อยๆประมาณ
วันนั้นเห็นเสียงรถไถนะครับวันนั้น
แซงรถไถ
ที่ตามมา
โอ้
ไม่เกินหกสิบ
อืม
พ่อก็ขับ
แซงรถไถได้ไม่ธรรมดา
เสียงรถไถได้
ใจ
นะนี่
นะโอ้
ได้
เออขับรถแซงรถไถได้ไม่ธรรมดา
ปลอดภัยมากเลยนะครับ
จ้า
<laughs> อืม
ก่อน
จ้าจ้าพอเป็นแนวทางถ้าไม่ถูกก็อย่าว่ากันเนาะ
จ้ะ
มีโค้งสุดท้ายไหม
<chuckles>
จะ
คุณแม่มี
ก็ว่าวันที่สามสิบก็จะไปให้ตาให้ยายเหยียบตัวนี้ให้อยู่จ้ะ
อืมเหยียบตัวที่แม่ฝัน
แม่
จ้านี่แหละ ตัวเดียวเดียวนี่แหละจ้ะ
แม่ก็แม่ก็นอนกอดไว้แล้วก็ลงมาอยู่นั่นแหละโอ้โห
จ้า <laughs>
กอดจน
จ้า
อูเยอะยับเลยนะสมุด
กระดาษยับหมดแล้ว <laughs> จ้าจ้าจ้าไปอีกจ้ะ
วันวันที่สามสิบโค้งสุดท้ายก็ไปอีกรอบหนึ่งอืม
แม่ช่วยบอกหน่อยนะว่าเวลาเอาเลขหวยเนี่ยแม่ทำยังไงอธิษฐานเวลานอน
ให้
จ้าจ้าก็
สมาธิเวลา อธิษฐานยังไง
ก่อนนอนก็สวดมนต์ไหว้พระแล้วก็ทำสมาธิค่ะ
อ๋อแล้ว
จ้ะแล้วก็ลาแล้วก็นอน
ส่วนส่วนใหญ่จะขอเลขเลย
จ้าก็ขอเลขจ้ะ
พูดตรงไปตรงมาแบบเออเราชอบเลขก็ต้องขอเลข
จ้ะจ้ะ จ้าก็ขอเลขแหละจ้ะขอได้ลูกได้หลานเออถ้าเผื่อถูกก็ได้กินได้ใช้เนาะ
จ้ะ
จ้ะสถานการณ์บ้านเมืองเป็นอย่างนี้
ก็ขอพึ่งโชคลาภนี่แหละค่ะเนาะแม่เนาะ
จ้าก็ขอจ้าขอพึ่งโชคลาภพึ่งตาพึ่งยายนี่แหละ
เห็นว่าไม่ได้แบบนี้ตลอดไม่อดก็คือเลขเนี่ยถูกตลอดเลย
จ้ะ จ้าก็ได้บ้างจ้ะพอได้ใช้
อืม
จ้ะ
จ้ะ
อืมแต่ก็ไม่ได้ซื้อเยอะแต่ก็พอได้ตลอด
จ้ะก็ได้
โอ้ถ้าซื้อเยอะถูก
จ้ะซื้อเยอะก็ถูกเยอะจ้ะ
ยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองงวดนี้ เนาะเนาะแม่เนาะก็รวยแล้วเนาะ
จ้ะก็ได้เรื่อยๆสิบบาทยี่สิบบาท
แต่เราไม่มีปัจจัยซื้อเยอะเนาะ
จ้าจ้ะ
อันนี้ก็ต้องขอบคุณคุณแม่นะครับที่แบ่งปันกันเนาะ
เล็กน้อย
แบ่งปันลูกหลานกันนะครับก็ความฝันคือความฝันเราก็ไม่รู้ว่าจะออกตัวไหน
จ้า
แต่ว่าฝันแบบนี้แม่ก็ต้องซื้อตัวนี้
จ้า
ไอ้ที่บอกแม่ก็ซื้อไว้แล้วหรือนี่
จ้า
ซื้อไหมครับแม่
ซื้อค่ะแต่ยังไม่ได้ซื้อ
อ๋อรอ
ก็ซื้อวันใกล้ๆออกก็ได้เพราะหลานก็ขายอยู่กรุงเทพ
อ๋ออ๋อ
อืม
โทรซื้อฮอดกรุงเทพฯพุ่นเลยนะ
มัน
จ้ะ
บ่ธรรมดา
ธรรมดาดิ
<chuckles> แน่เนาะเลขแม่
เออ
หลานเขาก็เปิด
ฝันเนาะ
โอ
เลขแม่ฝัน
ดูทุกงวด้แหละ
ย
อ๋อเปิดดู
จ้ะ
มีมีอะไรจะฝากถึงหลาน
<laughs> ก็ขอให้หลานรวยๆถูกหวยลอตเตอรี่
แต่มือใดหวยสิออกปั๊บเขาก็โทรมาหายายเขาละ
ได้เงินร้อยล้านพันล้านต่องวดเลยเมื่อวานเขาก็โอนเงินมาให้คุณตา
อืม
อืม
พันหนึ่งจ้ะ
ตาดีใจไปสาม
เอา
โอ้ยดีใจ
วัน
<laughs> ดีใจทั้งเดือนเลยแหละ
โอ้ ดีใจทั้งเดือน
ดีใจทั้งเดือน
เขา
โอ
คุณนายเขา
<laughs>
้
ให้คุณตาเขาบ่อยก็ขอให้เขารวยๆเนาะลูกเนาะ
ส
จ้ะ
สา
าธุ
สาธุ
ให้พรเอฟ
ธุสาธุ
สาธุ
สาธุ
ซีด้วย
จ้ะ
จ้ะ
สาธุ
ขอให้เอฟ
แม่
ซี ทุกคนรวยๆให้ออกตัวนี้แหละนี่จ้ะสาธุ
ไหนตัวไหนแม่ชี้หน่อยสิชอบจริงๆอะแม่ชอบตัวไหนเอา
จ้ะจ้ะนี่แหละนี่แหละตัวนี้แหละ
สามห้าหก
จ้ะ สามห้าหกนี่แหละก็หกห้าด้วยกลับไปกลับมา
อืม ครับ
จ้ะ
แม่ไม่กลัวหกเป็นเก้าเหรอคะ
สามจ้ะก็ก็ได้ค่ะก็หกเป็นเก้าเหมือนงวดที่ผ่านมา
จ้ะนั่นแหละ
อืมสามก็เป็นแปดได้เด้อ
จ้ะจ้ะ
เนาะ
จ้ะ
ห้าหกห้าเก้าก็ได้เนาะแม่เนาะ
นั่นแหละจ้ะจ้ะ
นี่นะครับอ๋อ
ค่ะคุณแม่นะคะก็ได้อ่า เขียนให้นะคะตัวเลขความฝันเหมือนงวดที่ผ่านมานะคะแม่ฝันดีฝันว่าจับปลานะคะก็เขียนให้หกแปดศูนย์แล้วก็บอกว่าหกกับเก้าตัวเดียวกันก็เลยเขียนให้เก้าแปดศูนย์ก็เข้าเต็มๆนะคะแล้วคุณแม่ก็ถูกด้วยนะคะงวดที่ผ่านมานะคะยี่สิบสองงวดติดๆนะคะงวดนี้งวดที่ยี่สิบสามนะคะแอดมินี มาตามความฝันให้กับท่านผู้ชม เอฟ ซี แฟนช่องนะคะก็ให้เป็นเพียง แนวทางนะคะสำหรับตัวเลขของแม่สุภาพรนะคะถูกมาตั้งแต่หลักกิโลเก่า นะคะแล้วก็หลักกิโลใหม่ย้ายมาที่ใหม่ก็ยังถูกเหมือนเดิมนะคะท่านผู้ชมค่ะก็อ่ะ ถ้าท่านใดชอบค่ะตัวเลขของแม่สุภาพรก็ตามได้นะคะอ่ะถ้าไม่ชอบก็ผ่านนะคะท่านผู้ชมเนาะค่ะคุณแม่ก็เป็นคนที่ใจดีมากๆแล้วก็ใจบุญนะคะชอบ ทำบุญนั่งสมาธินะคะคุณแม่ถูกทุกงวดนะคะท่านผู้ชม เอฟ ซี บางท่านก็อาจจะว่า ถูกทุกงวดยี่สิบสอง ยี่สิบสามงวดก็รวยแต่คุณแม่ไม่เล่นเยอะนะคะท่านผู้ชมเนาะมีปัจจัยน้อยก็ซื้อน้อยนะคะแต่ก็ได้ทุกงวดพอได้ใช้นะคะเหมือนที่คุณแม่พูดให้ฟังนะคะท่านผู้ชมนะคะอ่ะก็ขอให้ท่านผู้ชมนะคะที่รับชมก็ขอให้โชคดีเด้อสำหรับตัวเลขอ่าแม่สุภาพรนะคะให้เป็นแนวทางเท่านั้นนะคะผิดถูกก็อย่าด่าอย่าว่ากันก็แล้วกันเด้อนะคะท่านผู้ชมเนาะค่ะก็แอดนี้ก็ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะในคลิปนี้ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
แกยังไม่ทำเลย